Today, we decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings. Looking ahead, we are in a position to proceed carefully in determining the extent of additional policy firming that may be appropriate. The labor market remains tight, but supply and demand conditions continue to come into better balance. Over the past 3 months, payroll job gains averaged 150,000 jobs per month, a strong pace that is nevertheless well below that seen earlier in the year. The unemployment rate ticked up in August, but remains low at 3.8%. The labor force participation rate has moved up since late last year, particularly for individuals aged 25 to 54 years. Nominal wage growth has shown some signs of easing, and job vacancies have declined so far this year. Although the jobs to workers gap has narrowed, labor demand still exceeds the supply of available workers.
กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Fund Strategy in Focus นะคะในเช้าวันพฤหัสที่ 21 กันยายน 2566 นะคะ เมื่อคืนนี้นะคะก็เป็นไปตามคาดนะคะที่ธนาคารกลางสหรัฐค่ะประกาศคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมนะคะ 5.25 ถึง 5.50% นะคะและมีการเดินหน้าต่อสำหรับการลด balance sheet ด้วยนะคะเพื่อสกัดเงินเฟ้อแต่จุดสำคัญหรือไฮไลท์นะคะก็คือถ้อยแถลงของโพเวลค่ะแล้วก็dot plot นะคะที่ออกมา ถือว่าน้อยกว่าที่ตลาดประเมินไว้นะคะสำหรับเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยทำให้เกิดแรงเทขายของตลาดค่ะ ซึ่งเรามาดูในถ้อยแถลงของโพเวลนะคะที่ยังคงเน้นการใช้ความระมัดระวังนะคะในการดำเนินนโยบายการเงินอย่างเหมาะสมโดยมีการ paint ภาพของการคาดการณ์เศรษฐกิจเงินเฟ้อแล้วก็ภาคแรงงานสหรัฐด้วยนะคะและรวมถึงแนวโน้มดอกเบี้ยผ่าน dot plot นะคะซึ่ง Fed ค่ะ ก็ไม่ได้ปิดโอกาสนะคะที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนนะคะหากจำเป็นโดยมีกรรมการ 12 คนค่ะอยากให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยและ 7 คนค่ะอยากให้คงอัตราดอกเบี้ยนะระดับนี้นะคะทำให้ดอกเบี้ยค่ะอาจจะ peak ใน range ที่อยู่ประมาณ 5.5 ถึง 5.75% ได้ในปีนี้และปีหน้าค่ะอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย 50 basis point นะคะหรือ 2 ครั้งซึ่งเป็นการปรับลดที่ต่ำกว่าที่ตลาดประเมินไว้นะคะที่ 4 ครั้งหรือ 1% ค่ะ dot plot ค่ะจะเห็นได้ว่ายังคงอยู่ในโทน Hawkish Stance นะคะหรือว่าการใช้นโยบายการเงินแบบตึงตัวนั่นเองนะคะซึ่งเป้าหมายหลักของ Fed ก็คือต้องการที่จะกดเงินเฟ้อนะคะและคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อค่ะจะถูกกดลงมาที่ 3.7% สำหรับปีนี้ก็ลดลงจาก 3.9% นะคะและปีหน้าค่ะจะลดลงมาที่ 2.6% ค่ะ ส่วนในภาพของเศรษฐกิจค่ะมีการอัปเกรดขึ้นมานะคะว่า GDP ค่ะจะเติบโตที่ 2.1% จาก 1% นะคะส่วนในปีหน้าค่ะจะลดลงมา อยู่ที่ 1.5% ค่ะ โดยการเติบโตของภาคแรงงานค่ะ แม้ว่าจะเห็นสัญญาณการชะลอตัวลงมาบ้างนะคะ แต่ก็ยังคงดีอยู่นะคะ อัตราการว่างงานแตะระดับ 38% ซึ่งก็ยังเป็นระดับที่ต่ำนะคะ และก็ต่ำกว่าคาดการณ์ในครั้งก่อนที่ 4.1% ค่ะ Labor Market ค่ะ ยังคงดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Labor Demand แล้วก็ Supply ค่ะกำลังจะเข้าสู่จุดสมดุลนะคะ โดยจะดูได้จาก participation rate นะคะ ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะคนอายุ 25-54 ปี ซึ่งก็จะส่งผลให้อัตราค่าจ้างค่ะ มีความสมดุลกันมากขึ้น ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาค่ะ มีการจ้างงานที่ 150,000 คน และอัตราการว่างงานค่ะ แตะที่ระดับ 3.8% ซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ จากเศรษฐกิจที่ยังคงแข็งแกร่ง ภาคแรงงานดี เงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ถึงเป้าหมายของ Fed นะคะทำให้ Fed ค่ะ ยังคงเปิดโอกาสที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่ให้เกิดเหมือน เกิดวิกฤตการเงินวิกฤตเงินเฟ้อนะคะ เหมือนปี 1970 ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐก็เลย react ในส่วนของแรงเทขายนะคะ หลังจากที่ถ้อยแถลงเนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะทำให้เกิดแรงขายในกลุ่ม growth stock นะคะ แล้วก็ defensive stock ในยืนในแดนบวกได้ค่ะ ค่าเงินดอลลาร์ค่ะสะท้อนการแข็งค่าแตะที่ระดับ 105 ในทิศทางเดียวกับ bond yield ค่ะ โดยเฉพาะ 2 ปีนะคะ ที่เร่งตัวขึ้นแตะระดับที่ 5.17 ก็สะท้อนเรื่องของดอกเบี้ยนะคะ ที่อาจจะขึ้นได้อีกหนึ่งครั้งส่วน 10 year bond yield ค่ะ ก็ที่สะท้อนเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่ะ โดยการเร่งขึ้นของ bond yield นะคะ ก็เป็นปัจจัยที่กดดันต่อตลาดหุ้นค่ะ และนักวิเคราะห์ค่ะ ก็มีการประเมินว่า 10 year ค่ะ อาจจะแตะที่ 4.5% ซึ่งก็เท่ากับว่าอาจจะมี downside สำหรับ downside risk สำหรับตัวของ S&P 500 อีกประมาณ 5% จากนี้ค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปนะคะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนำโดยกลุ่มอสังหานะคะ หลังจากที่bond yield ของยุโรปเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาเช่นเดียวกับ ตลาดหุ้นอังกฤษนะคะ หลังจากที่อังกฤษค่ะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ ที่สร้างเซอร์ไพรส์ออกมาชะลอตัวลงในเดือนสิงหาคม ซึ่งถือเป็นระดับต่ำสุดตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งก็อาจจะเป็นเหตุผลที่เพียงพอนะคะ ให้ BOE คงดอกเบี้ยสำหรับการประชุมในวันนี้ค่ะ CPI ค่ะยืนที่ 6.7% นะคะ ก็น้อยกว่าเดือนก่อนหน้าที่ 6.8% แล้วก็ต่ำกว่าที่คาดการไว้ที่ 7%โดย contribution หลักๆ ค่ะ ที่ทำให้เงินเฟ้อลดลงก็คือ hospitality นะคะ accommodation service แล้วก็ food นะคะ ที่เห็นการชะลอตัวลงแรงนะคะ และเป็นปัจจัยที่กดเงินเฟ้อให้ลงมาด้วยค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ เชื้อเพลิงรถยนต์แล้วก็การขนส่งนะคะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ที่สำคัญคืออัตราเงินเฟ้อภาคบริการนะคะ หรือ service inflation เนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาแล้วนะคะ จาก 7.4% มาที่ 6.8% ซึ่งก็ส่งผลให้ Core CPI ค่ะ ลดลงแตะ 6.2% นะจาก 6.9% และทำให้เชื่อได้ว่าแนวโน้มดอกเบี้ยของอังกฤษค่ะ อาจจะไปได้อีกไม่ไกลค่ะ BOE ค่ะ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะท่ามกลางเงินเฟ้อที่กดลงช้ากว่าอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะคะ ซึ่งหากเทียบ spread ของดอกเบี้ยกับเงินเฟ้อจะพบว่าเงินเฟ้อเนี่ยของอังกฤษถือว่ามีความหนืดค่อนข้างมากนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ภาพเศรษฐกิจที่เริ่มเห็นการหดตัวและมีความเสี่ยงต่อภาวะการถดถอยมากขึ้นในต้นตั้งแต่ต้นไตรมาส 3 ที่ผ่านมานะคะทำให้เชื่อได้ว่า ดอกเบี้ยของอังกฤษค่ะอาจจะขึ้นได้อีกเพียง1ครั้งจากนี้ค่ะ นักวิเคราะห์เชื่อว่าเป้าหมายของดอกเบี้ยของทาง BOE นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 5.5% สำหรับปีนี้ โดยน้ำหนักหลังประกาศเงินเฟ้อนะคะ ก็ยังคงให้ในโทนของความเป็น hawkish อยู่นะคะ แต่ว่าโอกาสในการขึ้นนะคะ ก็ลดลงต่ำกว่า 60% นะคะ มาอยู่ที่ประมาณ 55% อย่างไรก็ตามค่ะ ประเด็นเรื่องของค่าจ้างที่ยังคงเร่งตัวขึ้น ยังคงเป็นปัจจัยที่ทำให้ BOE ค่ะ อาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ต่อ และอาจจะเป็นการขึ้นครั้งสุดท้ายนะคะหลังจากที่สัญญาณเงินเฟ้อเนี่ยเริ่มเห็นการชะลอตัวลงแล้วมาค่ะ ซึ่งนักวิเคราะห์ก็ประเมินว่า base case คือการคงอัตราดอกเบี้ยในเดือนพฤศจิกายนค่ะ ตลาดเชื่อว่า BOE นะคะ วันนี้จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ เหมือน ECB ค่ะ และจะเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายค่ะ ก็เลยส่งผลให้ค่าเงินปอนด์ค่ะ อ่อนค่าลงมาแตะที่ 1.23 พาวต่อดอลลาร์ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียในเช้านี้นะคะ ประเมินว่าอาจจะรับแรงกดดันจากตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อวานนี้ธนาคารกลางจีนค่ะ หรือ PBOC นะคะ ก็มีการประกาศกระตุ้นให้มีการลงทุนในตลาดทุนที่เพิ่มขึ้นนะคะ โดยการส่งสัญญาณว่าจะใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อรักษาสภาพคล่องให้เพียงพอนะคะ หลังจากที่เม็ดเงินของต่างชาติเนี่ยไหลออกค่อนข้างมากนะคะ ในปีนี้ โดยตลาด offshore ค่ะ หรือบริษัทที่จดทะเบียนในฮ่องกงนะคะกำลังจะมีการ buy back นะคะ หรือให้ซื้อหุ้นคืนนะคะ รวมถึงบริษัทที่ใหญ่ที่สุดของจีนก็ตั้งเป้าหมายที่จะจ่ายเงินปันผลสูงมากถึง 26,000 ล้านหยวนนะคะ หรือประมาณขอโทษค่ะ 26,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือประมาณ 1.5 trillion หยวนนะคะ เพื่อดึงดูดเม็ดเงินไหลกลับเข้าลงทุนในจีนค่ะ ซึ่งก็เป็นการเรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติกลับมานะคะ หลังจากที่ต่างชาติก็ขายหุ้นจีนหนักมากนะคะ ในปีนี้ตามที่แจ้งไปก่อนหน้าแล้วนะคะ ส่วน onshore ค่ะ ที่มีการขาย ต่างชาติมีการขายไปมากกว่า 23,000 ล้านหยวนในเดือนนี้นะคะ ก็เป็นการขายออกอย่างต่อเนื่องนะคะ จากเดือนที่ผ่านมาที่ 90,000 ล้านหยวนนะคะ ก็ส่งผลให้ CSI 300 นะคะ มีการปรับตัวลดลงมา 12% ในปีนี้ และในปีที่แล้วก็ลดลงมา 22% ค่ะ ซึ่ง PBOC ค่ะ อาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะคะ ในปีนี้เพื่อกระตุ้นให้เกิดการไหลเข้าของเงินกลับมานะคะ พร้อมกับชี้ให้บริษัทในจีนเนี่ยเร่งจ่ายปันผลที่มากขึ้นนะคะ เพื่อดึงดูดการลงทุนค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ตรงประเด็นนี้นะคะ อาจจะทำให้สภาพคล่องเนี่ยไหลกลับเข้าจีนได้มากขึ้นนะคะ รวมถึง valuation ที่มันมีการปรับตัวลดลงมาด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ต้องมาดูเรื่องของการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานนะคะ ของเศรษฐกิจจีนสำหรับการลงทุนก็มีนัยสำคัญนะคะ โดยในปีที่ผ่านมาค่ะ บริษัท CSI 300 เนี่ยมีการจ่ายปันผล บริษัทในดัชนี CSI 300 นะคะ มีการจ่ายปันผล ไปแล้วกว่า 1.27 trillion หยวนนะคะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างมาก แต่ตลาดหุ้นก็รับแรงกดดันนะคะ กดลงมาอยู่ประมาณ 22% ค่ะ ก็ยังคงต้องประเมินสำหรับปัจจัยพื้นฐานต่อไปนะคะสำหรับเศรษฐกิจจีนค่ะ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนนะคะ แนะนำให้ถือเงินสดนะคะ รอตลาดพักฐานก่อนนะคะ แล้วก็หาจังหวะเข้าทยอยสะสมค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดี